สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกัน 27 กรกฎาคม 2567 ครับ พรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะฮะเราคงจะไม่สามารถที่จะ นำเรื่องราวข่าว นำมาออกไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตามนะฮะพรุ่งนี้ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะงดนะการนำเสนอเรื่องราวข่าวทั้งหมด ดังนั้นวันนี้เราจึงต้องมีการนำเสนอข่าว ภูมิภาคนะฮะ ที่ ทีมงานของเราจากจังหวัดต่างๆได้ส่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรามีข่าวอะไรบ้างสำหรับวันนี้ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ ติดตามผมเต่านินจาเนี่ยหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายการวิเคราะห์ข่าว เป็นรายการพูดคุยรายการ ต่างๆนะที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวข่าวเป็นประจำเนี่ย นะฮะเราก็จะมีข่าวจากภูมิภาค มาให้ท่านได้ ดูกันนะฮะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าทางทีมงานเรานั้นพยายามที่จะนำ เอาหลากหลายของเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศในบ้านในเมืองเรา นะมานำเสนอ ดังนั้นวันนี้เราไปดูข่าวกันนะฮะมีหลากหลายนะครับข่าวจาก อำเภอแม่จันนะจังหวัดเชียงรายข่าวจาก จังหวัด มุกดาหารนะฮะ นะครับ ไปติดตามดูกันครับว่าวันนี้มีเรื่องราวข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญครับ ข่าวแรกเราไปดูนะฮะ ตำรวจแม่จันเข้าระงับเหตุนะถูกแทงบาดเจ็บสาหัสชายฉกรรจ์คลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดข่มขู่ชาวบ้านนะถูกยิงสวนดับคาที่นะครับ โดยเรื่องนี้ ทางทีมงานของเรานะฮะ คุณเจี๊ยบจากแม่สายนิวออนไลน์ ได้รายงานเข้ามาว่า จ่าสิบตำรวจสุทธิเกียรติพนมไพรสกุลผบ.หมู่ปสภ.แม่จันเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยบริการประชาชนบ้านร้องก่อ ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้งเหตุ จากชาวบ้านว่ามีนายวิทูลมูลงาม อายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 90 หมู่ 9 ตำบลแม่คำ มีอาการคลุ้มคลั่งนะ ใช้อาวุธมีดข่มขู่ชาวบ้าน และผู้ที่สัญจรไปมานะบนท้องถนนในบริเวณ ถนนสาธารณะบ้านสันธาตุ หมู่ 9 ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจึงรีบรุดไประงับเหตุดังกล่าวตามที่ได้รับแจ้ง พร้อมกับนายธีระเดชชุมภูผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะฮะ ก็พบนายวิทูลซึ่งมีอาการคลุ้มคลั่งในมือถือมีดพกสั้นหนึ่งเล่ม พร้อมกับมีดดาบปลายแหลมอีกหนึ่งเล่มในขณะเกิดเหตุชุลมุนนั้นชายฉกรรจ์ผู้คลุ้มคลั่งได้ใช้อาวุธมีดพกสั้น แทงเข้าไปยังบริเวณต้นขาขวาของจ่าสิบตำรวจ สุทธิเกียรตินะ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่จึงได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นยิงสกัดเพื่อป้องกันตัวจนทำให้ชายฉกรรจ์ผู้คลุ้มคลั่งล้มลง ในที่เกิดเหตุและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนทาง จ่าสิบตำรวจสุทธิเกียรติได้รับบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่จัน ส่วนนายวิทูลที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน พกอาวุธมีดในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะ ต่อมาทางแพทย์เวรรพ.แม่จันเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอำเภอแม่จันและอัยการจังหวัดเชียงรายร่วมกันชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุ แล้วจึงส่งศพไปยังนิติเวชโรงพยาบาลเชียงราย และประชานุเคราะห์เพื่อพิสูจน์เพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนในเหตุวิสามัญชายฉกรรจ์ ที่คลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดข่มขู่ชาวบ้าน ก่อนถูกยิง เสียชีวิตในที่เกิดเหตุดังกล่าวนะฮะ คาดว่าน่าจะมีการเสพยานะฮะอย่างหนักจนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ปัญหายาเสพติดยังเป็นปัญหาที่ เรายังไม่สามารถที่จะกวดขันได้ 100% จริงๆเรื่องนี้ไม่ยากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐบางผู้บางคนบางกลุ่มนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็เลี้ยงดู คนพวกนี้ในที่สุดก็ กลายเป็นปัญหาของบ้านของเมืองนะดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ นะครับในหลายพื้นที่นั่นเองครับ เราไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับมุกดาหารผอ.อผส.เดินทางมาตรวจเยี่ยมพบปะแกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึก และครอบครัวในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ทางนี้จากการเปิดเผยของผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณไกรสมุทรนามโพไซ รายงานว่าพลเอก เดชนิธิเหลืองามขำนะผู้อำนวยการองค์การทหารสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียน นายหมู่โทสมาน ศรีลาศักดิ์อายุ 79 ปีแกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารทหารผ่านศึกนอกประจำการ นะ บัตรชั้นที่ 3 โดยได้มอบของเยี่ยม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่บริเวณจัดการศัตรูพืชชุมชนเหล่าหมี บ้านเหล่าหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารพร้อมทั้งพบปะและเยี่ยมเยียน แกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกจำนวน 100 นาย ในพื้นที่ 3 ตำบลของอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร นะที่มาให้การต้อนรับ สำหรับการไปเยี่ยมเยียนครั้งนี้นะฮะ ทางด้าน พลทหารอุเทน ซาเสนทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 3 กล่าวว่า ในนามของทหารผ่านศึกครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งที่ท่านยังคงห่วงใย และระลึกถึงเหล่าบรรดาทหารผ่านศึกผู้เคยได้ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการ รักษาอธิปไตยของชาติ พวกเราขอสัญญาว่าจะประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอยู่ในกรอบของศีลธรรม ให้ความร่วมมือกับทางราชการและจะรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารผ่านศึกตลอดไปนะครับ ก็ถือว่า เขาเหล่านี้เป็นวีรบุรุษนะที่ออกไปรบ ออกไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับเพื่อปกปักรักษาอธิปไตยของชาติดังนั้นเราไม่สมควรที่จะทอดทิ้งเขาเหล่านี้นั่นเองครับ ที่มุกดาหารนะฮะตชด234ร่วมกับหน่วยงานข้างเคียงตรวจยึดรถยนต์4คันนะ อันนี้น่าจะเป็นการ จะขนรถ ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่านะ สำหรับเรื่องนี้นะฮะภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทยงเกียรติ มนปราณีผบช.ตชด.พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทองผบก.ตชด.ภาค 2พันตำรวจเอกคณิต กลิ่นศรีสุขรองผบก.ตชด.ภาค 2พันตำรวจเอกวุฒยา สิงหกิ้งนะฮะผกก.ตชด. 23พันตำรวจโทพงษ์พิพัฒน์ บุรณบัญญัตินะสว.ส.รน.3กก10บก.รนนะพันตำรวจโท วรรณพลดาแก้วผบ.ร้อยตชด. 234ได้รับแจ้งจากสายลับนะไม่ประสงค์จะออกนามนะฮะ ได้รับแจ้งว่าพบรถยนต์ต้องสงสัยนำมาจอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถหน้าศูนย์อาคารปั๊มน้ำมันปตท.นะปตท.คำป่าหลาย ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะฮะ จำนวน4คันจึงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจโททองดีแก้วอาจหัวหน้าชุดชปขร้อยตชด234พร้อมพวก รวม12นายและหน่วยงานในพื้นที่ออกตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้ง กระทั่งเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเจ้าหน้าที่รุดไปยังที่เกิดเหตุ ได้ตรวจพบว่ามีรถยนต์กระบะ4ประตูจำนวน4คัน จอดอยู่ตามที่ได้รับแจ้งจริงดังนี้ 1 รถกระบะ ยี่ห้ออิซูซุรุ่น D-Max 4ประตูสีเทา ทะเบียนขอรอนะขอไข่รอเรือ 8642 ระยอง 2 รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์รีโว่4ประตูสีดำ ทะเบียนกจ3614ชัยนาท 3 รถยนต์กระบะยี่ห้ออิซูซุรุ่นดีแม็ก4ประตูสีขาวทะเบียนจอจานคอควายนะฮะ9326ชลบุรีและ 4 รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า รุ่นไฮลักซ์รีโว่4ประตูสีดำทะเบียน5กไก่ฮอนฮูก6989กรุงเทพมหานคร ซึ่งตรงตามที่รับแจ้งไว้นะฮะ ซึ่งในขณะที่ ได้มีการตรวจสอบนะจนเวลาประมาณ 23 นาฬิกาไม่มีบุคคลใดมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ รถดังกล่าว เจ้าที่จึงได้ร่วมกันทำการตรวจสอบรถทั้ง 4 คันจากการตรวจสอบพบว่า ประตูรถทั้ง 4 คันไม่ได้ล็อกไว้และมีกุญแจรถเสียบอยู่ภายในรถ ทั้ง 4 คัน จึงได้ทำการตรวจสอบภายในรถแต่ละคันนะรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็ก4ประตูสีเทานะทะเบียนขอไข่รอเรือ8542ระยองมีป้ายเครื่องหมายแสดง การเสียภาษีอยู่ที่หน้ารถคันดังกล่าว ข้อมูลตรงกันกับหมายเลขแผ่นป้ายทะเบียนตรวจสอบเลขตัวถังที่ปรากฏอยู่ แผ่น เพลทบริเวณด้านหน้าตัวถังของรถยนต์คันดังกล่าว ซึ่งมีหมายเลขตัวถังคือ MP1 TFR 87 JNG 093133 โดยจดทะเบียนรถหมายเลขทะเบียนขอไข่รอเรือ8542ระยอง นะฮะ ซึ่งมีผู้ครอบครองชื่อนายวสันต์จันทนาม ที่อยู่ก็ บ้านบนนะตำบลเนินพยอมอำเภอมาบตาพุธจังหวัดระยอง นะครับ แล้วก็ตรวจสอบ นะฮะ รถยนต์ทุกๆคันนะฮะ ก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นรถที่ถูกขโมยมานะฮะ จึงได้ทำการตรวจยึดไว้ นะครับ แล้วก็ส่งให้กับทางสภ.คำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินการต่อไป เพื่อจะสืบหาสาเหตุว่ารถคันทั้ง4คันนั้นเนี่ย ใครเป็นผู้นำมานะแล้วก็จะแจ้ง ไปยังเจ้าของตามรายชื่อที่ได้ตรวจสอบต่อไป ยังอยู่ที่มุกดาหารนะฮะมุกดาหารพบศพชายจบชีวิตบนเสาไฟแรงสูงโอ้เป็นน่าอัศจรรย์นะครับ เจ้าที่ตำรวจสภ.มุกดาหารได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตาย บนเสาไฟฟ้าแรงสูงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านคำตุนาง ไปยังหมู่บ้านกุดงง ตำบลมุกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยธงแดงพร้อมนิติเวชโรงพยาบาลมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารเพื่อไปตรวจสอบนะ ไปถึงที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง ไปกว่า 10 เมตร สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล ซึ่งสร้างความตกใจกับชาวบ้านในพื้นที่และประชาชนที่เดินทางผ่าน บริเวณถนนระหว่างบ้านคำตุนางไปยังบ้านกุดงง และจุดที่ผู้เสียชีวิตเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงที่มีหม้อแปลงไฟฟ้า ทำให้เจ้าหน้าที่ การไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารต้องนำ รถกระเช้าเข้ามาตัดไฟเพื่อ ให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยธงแดง ได้นำร่างผู้เสียชีวิตลงมาโดยใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ จากการสอบถามนายบรรจงแสนวิเศษได้ให้ข้อมูลว่าผู้ตายเป็นคนไม่มีครอบครัวพ่อ เสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่แม่ ส่วนแม่ก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านส่วนผู้ตายจะมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยโดยเฉพาะสายไฟ คาดว่าผู้ตายคงปีนขึ้นไปเพื่อหวังจะตัดเอาสายไฟฟ้า แต่ก็ถูกไฟฟ้าช็อตตายเสียเองนะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะทำให้หมู่บ้านเกิดไฟฟ้าดับจนกระทั่งเช้าจึงมาพบร่างของผู้ตาย ทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำร่างผู้เสียชีวิตมาที่โรงพยาบาลมุกดาหารเพื่อให้เจ้าหน้าที่นิติเวช หาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปไม่ต้องหาแล้วครับไฟดูดตายแน่นอน 1,000,000% เพราะว่าขึ้นไปตัดเสาไฟฟ้าเนาะขึ้นไปตัดสายไฟ เราปิดข่าวกันที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ จังหวัดมุกดาหารเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ นายไกรเอี่ยมจุลานะรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดโครงการโคกหนองนา อารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์ สู่โคกหนองนา นายเก่งกล้าสุขรีนะหมู่ 10 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายสันติทรัพย์ส่งเสริมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคก หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนักเรียนและประชาชนทั่วไป ร่วมเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ โดยเรื่องนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมกันขับเคลื่อน การดำเนินการโครงการเฉลิมพระเกียรติภายใต้แนวคิดอารยเกษตรสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะที่จะถึงนี้ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะในการ รำลึกนึกถึง ในสิ่งที่ดีๆนะต่อชาติต่อแผ่นดินต่อ พระมหากษัตริย์ของเราครับ ครับทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวข่าวภูมิภาคของเราในวันนี้นะฮะ สำหรับข่าวจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะรายงานข่าวโดยบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์ ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ รายงานข่าวโดยคุณไกรสมุทรนามโพไซ หัวหน้าข่าว SSKTV หนังสือพิมพ์สกิจข่าวและมูลนิธิสกิจข่าวเต่านินจาประจำจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงนะครับเป็นผู้รายงานนะครับ สำหรับเรื่องราวข่าวทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะเรา อยากให้มองเป็น2กรณี นะครับ ความอดอยากยากจนความแร้นแค้น มันก็ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเกิดโจรขโมย นะเกิดการค้ายาเสพติดเกิดอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นรัฐบาลเองก็จะต้องเร่งดำเนินการดูแลแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าถึงเข้าใจ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าและพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์นะคนยากคนจนเหล่านี้เป็นที่น่าสงสารนะครับ เพื่อที่จะ ให้คนเหล่านี้ได้ พอบรรเทาเบาบางในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ที่รัฐบาลมัวแต่จะทำเรื่อง ที่ตนเองจะได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจเรื่องของการเมืองเรื่องของงบประมาณ เรื่องของโครงการต่างๆที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าคณะรัฐบาล แต่ไม่มีสักโครงการเลยที่จะเข้ากระเป๋าพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้อยากฝากถึงรัฐบาล ถ้าท่านยังมัวเล่นเกมกันอยู่อย่างนี้ที่คิดว่าตนเองมีอำนาจบาตรใหญ่ และจะกดหัวประชาชนเหยียบย่ำนะ อีกไม่นานนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนจะ ออกมาสหบาทารัฐบาลนี้แล้วท่านจะเสียใจเมื่อวันใดที่ไร้แผ่นดินซุกหัวนอนจำคำพูดของผมเต่านินจาไว้ นะครับ